เปรียบเทียบจักรพรรดิยุคเก่ากับยุคสมัยใหม่ยุคสมัยไหนมีความอันตรายและก็ความแข็งแกร่งมากกว่ากันมาลองรับชมคลิปนี้นะครับพูดแบบจัดหนักจัดเต็มไม่กลัวดราม่ากันเลยล่ะก็ถ้าหากจะพูดถึงเนี่ยสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีซนะครับเชื่อได้เลยแหละครับว่าก็คงไม่มีใครเกิดข้อสงสัยเลยครับว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็คือแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับยกเว้นบากี้ไว้คนหนึ่งละกันก็การที่คนคนหนึ่งนั้นจะเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซได้บอกเลยแหละว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพราะนอกจากจะต้องมีฝีมือที่แข็งแกร่งแล้วจะต้องมีอำนาจชื่อเสียงต่างๆนะครับที่มันมากมายเลยจนเป็นที่ยอมรับนะครับของคนทั่วโลกแล้วว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเจ๋งจริงๆนะคนคนนี้เก่งจริงๆจนสามารถกลายเป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีชได้แล้วก็มีข้อยกเว้นอีกทีนึงแหละว่ายกเว้นบากี้นะครับบากี้เนี่ยมีชื่อเสียงอย่างเดียวส่วนเรื่องฝีมือนั้นก็คงไม่ต้องพูดนะว่ากากแค่ไหนอาแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้จะบอกว่าจักรพรรดินั้นจะต้องเก่งจะต้องแกร่งนะครับการที่มีลูกน้องเก่งแกร่งด้วยมันก็ทำให้กลุ่มนั้นๆนะครับกลุ่มของจักรพรรดินั้นแข็งแกร่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอย่างทวีคูณเลยจึงทำให้ก็ต้องใส่บากี้เข้ามานะในกลุ่มจักรพรรดิยุคใหม่นะครับคลิปนี้ก็เลยจะมานำเสนอแล้วกันว่าเปรียบเทียบกันความยิ่งใหญ่นะครับของจักรพรรดิยุคเก่านะครับเปรียบเทียบกับยุคใหม่นั้นยุคไหนแข็งแกร่งมากกว่ากันซึ่งโอเคเราจะมองเป็นภาพรวมนะครับจึงทำให้ยุคเก่าเนี่ยมันก็จะมีนะครับทางด้านหนวดขาวไคโดบิ๊กมัมแล้วก็กลุ่มโจรสลัดผมแดงของแชงค์ส่วนยุคใหม่นั้นก็จะมีแชงค์เหมือนกันนะเพราะพี่แกนั้นคาบเกี่ยวสองยุคโดยยุคใหม่นะครับแน่นอนเราจะมองเป็นภาพรวมณตอนนี้เลยนะครับที่จะมีกลุ่มโจรสลัดผมแดงของแชงค์กลุ่มหนวดดำกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางของลูฟี่แล้วก็คลอสกิลนะครับที่มีบากี้นั้นเป็นจักรพรรดิซึ่งเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าสองยุคสมัยนี้ยุคสมัยที่เป็นจักรพรรดิยุคเก่ากับยุคสมัยที่เป็นจักรพรรดิยุคใหม่ยุคสมัยไหนเนี่ยมันแข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวกว่ากันนะครับในโลกวันพีซแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเชื่อว่าหลายท่านนั้นที่รับชมช่องผมมาหลายปีนะครับบางคนเนี่ยก็กำลังเข้ามหาลัยนะครับหรือกำลังทำงานอยู่อยากจะได้รถมือสองดีๆราคาไม่แพงมั่นใจในคุณภาพวันนี้ผมมีสปอนเซอร์สนับสนุนก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครก็ประมูลได้มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องมาเปรียบเทียบก่อนแล้วกันเนาะว่ายุคสมัยเก่ากับยุคสมัยใหม่นั้นสองยุคนี้นะครับมันมีจุดเด่นอะไรนะครับที่แตกต่างกันบ้างอย่างยุคสมัยเก่าเลยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเลยแหละครับว่ายุคสมัยเก่านี้นับได้ว่าเป็นยุคสมัยนะครับที่ครองความยิ่งใหญ่มายาวนานกว่า ยี่สิบ กว่าปีเลยนะหลังจากที่โรเจอร์นั้นเสียชีวิตไปปกติแล้วเนี่ยมันก็ควรจะเป็นการจบสิ้นยุคสมัยของโจรสลัดใช่ไหมคนที่เป็นราชาโจรสลัดนั้นเสียชีวิตไปแต่ประโยคที่โรเจอร์ได้พูดไว้ก่อนตายนะครับว่าสมบัติที่เขาฝากเอาไว้น่ะอยู่ที่นั่นแล้วหลังจากนั้นนะครับโจรสลัดเนี่ยก็ยั้วเยี้ยนะครับยิ่งกับมดปลวกอีกก็คือมันมีเยอะมากๆเลยจึงทำให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยที่จักรพรรดิยุคเก่านั้นก็ครองอำนาจครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนานเลยนะอย่างหนวดขาวเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ฝีมือระดับที่เทียบเท่ากับโรเจอร์เลย ซึ่งเราจะเห็นว่านะครับไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวไคโดหรือบิ๊กมัมทั้งสามเนี่ยจะเน้นนะครับการมีพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งแล้วก็ต้องควบรวมนะครับกับการมีฮาคิที่แข็งแกร่งด้วยเช่นกันจึงทำให้พวกเขานั้นจะดูแข็งแกร่งในทุกด้านและสังเกตดูดีๆนะทั้งสามคนเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่มันแข็งแกร่งสุดๆเลยอ่ะอย่างหนวดขาวเนี่ยถูกนับได้ว่านะครับเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดหรือไคโดนั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดบิ๊กมัมนั้นเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดมีลูกนะครับเยอะแยะมากมายเลยมันต้องแกร่งอยู่แล้วถูกไหมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเห็นว่าก็จะเก่งแกร่งตายยากกันทั้งนั้นเลยนะครับทั้งสามคนหรือทางด้านของแชงค์ที่มาใหม่นะครับจะเห็นว่าพี่แกนั้นก็จะมีฮาคิที่ทรงพลังทั้งที่เหมือนกับเป็นมนุษย์ที่ธรรมดาที่สุดเลยไม่ได้มีพลังผลปีศาจแต่ยังสร้างความหวาดกลัวนะครับให้กับฝั่งรัฐบาลโลกได้มันเลยทำให้เนี่ยสี่คนเนี่ยในยุคสมัยเก่านับได้ว่าเป็น dream team เลยนะโคตรแกร่งโคตรเก่งนะครับเป็นที่หวาดกลัวของใครต่อใครหลายต่อหลายคนเลยในโลกวันพีซในเรื่องความแข็งแกร่งและแน่นอนนะครับด้วยความแข็งแกร่งของการมีสี่จักรพรรดิทั้งสี่คนนะครับจึงทำให้เนี่ยไม่ว่าฝั่งรัฐบาลโลกจะทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยวิธีไหนนะครับก็ไม่สามารถโค่นล้มพวกเขาได้เลยนะครับมันเพิ่งมาแตกกันเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี่เองก็แตกคนแรกนะครับก็คือหนวดขาวใช่ไหมแล้วก็สองคนนะครับก็คือที่เราเพิ่งอ่านไปในภาควาโนะนี่แหละบิ๊กมัมกับไคโดซึ่งกว่าที่ทั้งสามคนนี้จะแตกพ่ายนะครับจนจบยุคสมัยเก่าของโลกวันพีซไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยแหละครับว่าเป็นอะไรที่แบบโคตรบ้าเลยนะเป็นอะไรที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับและความแข็งแกร่งของพวกนี้เนี่ยเป็นที่เลื่องลือนะครับในฝั่งของโจรสลัดหรือแม้กระทั่งนะครับฝั่งทหารเรือมากๆเลยเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างเรียวคุกิวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ขี้หดตดหายนะไม่กล้าเข้ามานะครับในวาโนะเพราะว่ากลัวไคโดหรือฝั่งรัฐบาลโลกนั้นที่จะลุมกินโต๊ะหนวดขาวนะครับก็ต้องแบบว่ามีกลโกงต่างๆ มากมายนะครับหลอกคนนู้นคนนี้ทีหรือทำแต่สิ่งแต่อย่างนะครับที่ค่อนข้างไม่ค่อยแมนเลยล่ะในฐานะผู้ที่แบบว่าควรจะเป็นคนรักษาความยุติธรรมนะครับฝั่งรัฐบาลโลกอันนี้มันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยแหละครับว่าความแข็งแกร่งนะครับของยุคสมัยเก่านั้นมันไม่ธรรมดาแหมผมพูดมาถึงขนาดนี้หลายคนคงคิดว่าเฮ้ยแหมถ้าอย่างนี้เนี่ยยุคสมัยเก่านั้นควรจะดีกว่าหรือเปล่าแถมมีแชงค์มาคอยค้ำอีกหนึ่งคนนะครับโอเคมองภาพรวมแบบนี้มันใช่แต่หากเรานะครับลองมามองดูอีกทีนึงนะครับถ้าเทียบกับยุคสมัยใหม่ที่ยังคงมีกลุ่มผมแดงของแชงค์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีกลุ่มหมวกฟางของลูฟี่มีหนวดดำแล้วก็ super god บุตรแห่งโอดะอย่างบากี้นั้นนะครับแหมถ้ามองโดยชื่อเนี่ยบอกเลยแหละครับว่าดูด้อยนะครับกว่าสี่จักรพรรดิยุคเก่ามากแต่หากเราลองเจาะลึกไปดีๆแล้วเนี่ยบอกเลยแหละครับว่ายุคสมัยนี้มีความแข็งแกร่งนะครับที่สูงมากๆเลย และก็มีความอันตรายนะครับที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าสี่จักรพรรดิยุคเก่าเลยด้วยซ้ำเชื่อว่าหลายคนคงแบบแย้งมาเลยเฮ้ยผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะซึ่งโดยส่วนตัวผมตอนแรกก็คิดแบบนั้นว่ายุคเก่าเนี่ยมันดูคลาสสิกกว่านะดูโหดกว่ายุคใหม่แต่หากเราลองมาดูดีๆนะครับอ่ะอย่างยุคใหม่เลยอย่างลูฟี่อย่างเนี้ยที่ชนะไคโดมาได้ซึ่งเขาเนี่ยมีสุดยอดพลังผลปีศาจนะครับก็คือพลังผลนิกะซึ่งเป็นพลังผลปีศาจที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นต้องการสุดๆเลยนะครับและอย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าลูฟี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นจนแกร่งสุดๆแล้วยังมีฮาคิที่แกร่งสุดๆด้วยเช่นกันและกำลังอัปเกรดความสามารถของตนเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับและสิ่งที่มันดูนอกเหนือไปกว่านะครับจักรพรรดิยุคเก่านะครับคือความกระหายในการอยากจะเป็นราชาโจรสลัดในความกระหายนะครับที่อยากจะได้สมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซ คือยุคเก่าเนี่ยอยู่กันมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับหนวดขาวเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเลยเกี่ยวกับเรื่องนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหรือไคโดกับบิ๊กมัมก็เพิ่งมากระตือรือร้นในช่วงหลังๆนี้เองนะครับ feel แบบว่าไม่มียุคหนวดขาวเนี่ยพวกฉันก็เก๋าสุดก็เลยจะขึ้นมานะครับส่วนแชงค์นั้นก็ยังคีบอีแตะไปมานะครับยังไม่ได้ข้องเกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้กลุ่มหมวกฟางของลูฟี่ที่มาเป็นจักรพรรดิยุคใหม่ในตอนนี้นับได้ว่าเป็นกลุ่มนะครับที่อันตรายนะครับแล้วก็แข็งแกร่งสุดๆด้วยนะครับในฐานะกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็นศัตรูกับฝั่งรัฐบาลโลกหรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับโอ้โหไอ้นี่ก็โคตรแกร่งเลยนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับมันไม่เคยมีใครในหน้าประวัติศาสตร์วันพีซเท่าที่มีการเปิดเผยมานะครับว่าสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึงสองผลด้วยกันและในตอนนี้จะเห็นได้เลยแหละว่าหนวดดำนั้นค่อนข้างรุกรานนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของทหารเรือหรือโจรสลัดด้วยกันเองนะครับคือมันน่ากลัวมากๆเลยกับพลังผลปีศาจนะครับของลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนะครับที่สามารถใช้พลังผลวาร์ปได้อย่างนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นพลังผลปีศาจที่ความอันตรายสูงมากในยุคแห่งนี้จึงนับได้ว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั้นก็เป็นหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความอันตรายนะครับในคนที่จะสามารถแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้หรือแม้กระทั่งกลุ่มโจรสลัดผมแดงของแชงค์นะครับที่พวกเราก็รู้กันดีแหละครับว่ากลุ่มโจรสลัดนี้มันโหดมันแกร่งมันแข็งแกร่งมานะครับตั้งแต่ยุคเก่าแล้วและความที่มันเพิ่มเติมมาในยุคสมัยใหม่เลยเนี่ยก็คือพี่แกนั้นจะเข้าร่วมนะครับในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชเสียทีนะครับหลังจากที่เฝ้ารอมาอย่างยาวนานในท้ายที่สุดนะครับก็เป็นยุคสมัยที่พวกเขานั้นกำลังจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชอันนี้แหละไม่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความอันตรายและความน่ากลัวมากๆเลยคิดดูแล้วกันว่าก่อนหน้านี้แชงค์นั้นคิดไปแตะไปไหนมาไหนนะครับมีบารมีต่างๆมากมายฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ยำเกรงหรือฝั่งจักรพรรดินั้นนะครับก็ต้องมีวันๆนะครับในตัวของผมแดงแชงคูดและในเมื่อเขานั้นมาแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ความอันตรายของกลุ่มโจรสลัดนี้มันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นบวกกับความแข็งแกร่งอย่างกลุ่มโจรสลัดอย่างคลอสกิลนั้นที่หลายคนมองว่าโอ้มันด้อยเหลือเกินมีบากี้นะครับเป็นจักรพรรดิแต่เราลองเจาะลึกไปดีๆแล้วกลุ่มนี้ก็เป็นหนึ่งกลุ่มที่ไม่ธรรมดานะมีมีฮอกชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอยู่ซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้พี่แกนั้นก่อนที่จะมาเป็นเจ็ดเทพเนี่ยพี่แกเป็นนักล่าทหารเรือมาก่อนนะครับอันนี้ก็โคตรอันตรายเลยใช่ไหมหรือมีทางด้านของคอกโคไดที่จะเป็นจอมวางแผนต่างๆนะครับแล้วก็อาจารย์โอดานั้นทำการ rescale พลังของคอกโคไดมาก็เลยทำให้คอกโคไดนั้นก็เป็นหนึ่งคนที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยในเรื่องวันพีซนะครับจึงทำให้กลุ่มโจรสลัดคอสกิลก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มโจรสลัดที่มันอันตรายนะครับแต่มันไปด้อยตรงบากี้นี่แหละครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วกลุ่มนี้ก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งกลุ่มนะครับที่มันอันตรายแน่นอนเพราะพร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการจัดการว่าจะเป็นฝั่งโจรสลัดด้วยกันเองหรือฝั่งทหารเรือนะครับเพื่อผลประโยชน์ของตนเองจึงทำให้นะครับกลุ่มโจรสลัดนี้ยังไงนะครับก็ยังนับว่าเป็นหนึ่งกลุ่มนะครับที่มีความอันตรายสูงจึงทำให้เมื่อเปรียบเทียบทั้งสองยุคสมัยแล้วเนี่ยเรื่องความแข็งแกร่งนะครับอันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะว่าทั้งสองยุคสมัยเนี่ยความแข็งแกร่งไม่ได้เป็นสองรองใครกันเลยนะครับทั้งสองยุคเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับมีความแข็งแกร่งระดับที่มันใกล้เคียงกันมากๆเลยแต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าความอันตรายนะครับของยุคสมัยใหม่นั้นมันมากกว่าเพราะพวกเขานั้นมีแรงผลักดันที่สูงกว่ายุคสมัยเก่านะครับเพราะว่าต้องการจะสร้างชื่อเสียงของตนเองในการเป็นราชาโจรสลัดอีกทั้งมันยังไปสอดคล้องกับคำพูดของอาคาอินุอีกแหละครับกับการที่เขาบอกแล้วว่า ยุคสมัยที่เขาเป็นจอมพลเรือนั้นมันดูวุ่นวายกว่ายุคสมัยไหนๆนะครับมันก็เป็นการการันตีอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าความวุ่นวายความอันตรายต่างๆนะครับต้องบอกเลยแหละว่ายุคสมัยใหม่นั้นดูจะยุ่งเหยิงนะครับกว่ายุคสมัยเก่าเยอะจึงทำให้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วที่ผมพูดไปแหละว่าระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่นั้นทั้งสองยุคนี้ยุคสมัยไหนนั้นนะครับก็คือมีความอันตรายมากกว่ากันแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับความแข็งแกร่งนั้นอาจจะยังพอๆกันแต่อย่าลืมว่ายุคใหม่นั้นสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้และความอันตรายนั้นยุคใหม่นั้นอันตรายมากกว่าก็เลยทำให้เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับผมก็ต้องขอพูดตามตรงเลยแหละครับว่ายุคสมัยใหม่นั้นนะครับก็จะมีความเพียบพร้อมนะครับด้านความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ความอันตรายมากกว่ายุคเก่าและเพื่อนๆมีความคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมก็ได้นะเพราะแต่ละคนนั้นก็มีความคิดของตนเองนะครับทำคลิปนี้มาเพื่อต้องการทุกคนนั้นพูดคุยกันในช่องของเราใต้คลิปนี้คอมเมนต์มาเยอะๆเลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ